สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ ตื่นขึ้นมาฝนกะตกซิมซิซิมซิเนาะพี่น้องเนาะ ฝนกะตกซิมซิซิมซิ บ่ได้ออกไปถ่ายรูปหยังมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็อยู่ประเทศสวีเดน ก็เลยย่างออกมาสิไปหาหมู่พี่น้อง ก็ชมหมู่บ้านสวยไปนำพร้อมๆ กันเนาะค่ะ เดี๋ยวหัน อันนี้บ้านชาวสวีเดน ตอนนี้พาชมหมู่บ้านของสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านสวยๆ บ้านทุกหลังก็สิสวยงามเด้อพี่น้อง บ้านเพิ่นก็สิมีหม่องจอดรถอยู่จังซี่ล่ะค่ะ นี่ย่างเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ถนนก็เงียบเงียบ อันนี้คือชาวบ้านของสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ อยู่แถบข่อยอยู่เนาะ ฝนเซาตกแล้วก็ย่างหาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งประเทศสวีเดนนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเบิ่งทางนี้เพิ่นก็มีแต่บ้านสวยๆ เด้อพี่น้องนะ นี่ถ่ายบ้านสวยๆ ให้ดู เบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ทางนี้ก็สิมีแต่บ้านเพิ่นก็มีแต่หลังสวยๆ งามๆ เด้อพี่น้อง เห็นบ่ บ้านหลังนี้ก็สวย หลังนั้นก็สวย ก็สวยงามทุกหลังแหละพี่น้อง หลังก็สวยพี่น้อง คนไทยจักสิสวยบ่สวยก็เบิ่งเอาเนาะค่ะ บ้านนี้ถ้าฝนตกเพิ่นก็น้ำก็บ่หงดอกค่ะ น้ำบ่หงเนาะพี่น้องเนาะ ก็พาย่างชมวิวไปเรื่อยๆ พี่น้อง บ้านหลังใดสวยข่อยก็สิอวยให้พวกเจ้าเบิ่งนำกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิอวยย่างเบิ่งนำกันพี่น้อง เบิ่งบ้านเขาเจ้ามีแต่หลังงามๆ พี่น้อง หลังสวยๆ งามๆ เอ้า บ้านหลังนี้เฮ็ดแต่เหิงนี่ หลังน้อยๆ นี่ ตะกี้บ่มีเด้อพี่น้อง นี่ตะกี้บ่มี นี่ ดอกไม้สวยงาม พี่น้อง ทางหน้าเฮากะ บ้านสวยๆ บ้านแต่ละหลังมีแต่สวยๆ อันนี้หมู่บ้านของสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นกะสิบ่คือหมู่บ้านนอร์เวย์ดอกพี่น้อง หลังนี้ก็สวยเหมือนกันค่ะ ทางพี้มีแต่บ้านหลังสวยๆ เด้อพี่น้อง กะย่างพาชมบรรยากาศของประเทศสวีเดนนะ อันนี้บ้านหลังนี้ เป็นบ้านหลังเก่าของพี่เจี๊ยบเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งท้องฟ้าสวยงามเลยพี่น้อง ท้องฟ้าสวยงาม รถกะโดนๆ จะเห็นแล่นเทื่อพี่น้อง หม่องข้อยอยู่นี่ก็คือมามาแบหลีเนาะพี่น้องนะ ป้ายมามาแบหลีเนาะพี่น้องเนาะ ทางพุ้นก็สิเป็น สวยงามพี่น้อง ไทยหมู่บ้านชาวสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ วันอาทิตย์เขาเจ้าก็สิพักผ่อนก็สวยงามพี่น้อง เขาเจ้าก็ต่างคนต่างพักผ่อนเนาะพี่น้องเนาะ นี่บ้านแต่ละหลังสวยงาม พาพี่น้องเบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือชุมชนของประเทศสวีเดน สวยงามทุกหลัง เพราะว่าประเทศใดก็สวยทุกหม่องเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเฮาก็งามคือกัน แต่ว่าบ้านนี้เขาเจ้าเฮ็ดใหม่งามงามพี่น้อง เขาเจ้าเฮ็ดใหม่งามงาม หลังนี้ก็สวยงามไปอีกแบบ โอ้ รถ พาพี่น้องย่างเนาะพี่น้องเนาะ ย่างนำสายทาง เดินตามสายทาง สวยบ่พี่น้อง ผู้ทางหลังย่างฟ้าวฟ้าวเด้อพี่น้อง เขาเจ้าก็ว่า อีนี่มันเฮ็ดหยังน้อ <laughs> ก็ย่างถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งนำเนาะพี่น้องเนาะ ว่าอยู่นี่ บ้านหลังนี้ก็สวย ดอกกุหลาบก็สวยพี่น้อง สวยงามฮอดดอกกุหลาบพุ้นละ มันก็สวยไปหมดเนาะพี่น้องเนาะ บ้านหมู่บ้านเพิ่นก็สิเป็น เขาเจ้าอยู่ไผอยู่มันเนาะพี่น้องเนาะ นี่ดอกกุหลาบสวยๆ ดอกกุหลาบสวยงามพี่น้อง บ้านเขาเจ้าชุ่มชื่นดีดีนี่ นี่ งามดอกกุหลาบสวย อันนั้นก็หมู่บ้านสวยเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านสวยงาม โอ้ย หมู่บ้านแต่ละหลัง สุดยอดความสวยงามเลยค่ะ นี่พี่น้อง อันนี้หมู่บ้านชาวสวีเดน เดี๋ยวพาย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆพี่น้อง โอ้ย ให้ข่อยถ่ายดอกกุหลาบอีกก่อนแน่ ข่อยละมักดอกกุหลาบบ้านเพิ่น นี่สวยพี่น้อง นี่หมู่บ้านแถบนี้เพิ่นกะ อันนี้หมู่บ้านชาวสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ นี่เฮาก็ข้ามมาฝั่งนี่เนาะพี่น้อง แล้วเฮาก็สิบ่ตัดคลิปเนาะพี่น้อง เฮาก็สิเบิ่งไป ว่า ตรงนี้ ฮีบลากอตันเนาะพี่น้องเนาะ ฮีบลากอตัน เพิ่นสิเขียนไว้ เดี๋ยวเห็นป้ายบ่พี่น้อง พี่น้องให้เบิ่งป้ายใกล้ๆนะ ฮีบลากอตันเนาะพี่น้องเนาะ แล้วบ้าน ชาวบ้านเพิ่นก็สิสวยงามพี่น้อง เฮาถ่ายทั้งข้างฟ้า ท้องฟ้าก็สวยงามค่ะ ท้องฟ้าก็สวยงามเนาะพี่น้องเนาะ อยู่ในหมู่บ้านสวีเดน หมู่บ้านเขาเจ้าก็สวยงาม สวยงามไปคนละแบบ มีดอกไม้ดอกหยังเนาะพี่น้องเนาะ หมู่บ้านเพิ่น นี่หมู่บ้านเพิ่นใกล้ๆ ถ่ายใกล้ๆ ให้พี่น้องเบิ่ง เทิงไอ้ท้องฟ้าก็สวยเด้อพี่น้อง ท้องฟ้าสวยงามมาก ท้องฟ้าสวยงามมากพี่น้อง ก็สิโอนเอ็นแหน่เด้อพี่น้อง เพราะว่าก็บ่ทันมีทุนซื้อกล้องเนาะพี่น้องเนาะ บ่ทันได้มีทุนซื้อไอ้แนวตั้งกล้องงามคือเขาเจ้า นี่ ก็พอได้ถ่ายให้เบิ่งว่าบ้านเพิ่น หมู่บ้านเพิ่นสวยเนาะพี่น้องเนาะ ทันได้มีทุนมีฮอนซื้อกล้องเด้อพี่น้อง ก็เอาโทรศัพท์ห่างๆ นี่ล่ะค่ะถ่าย โอ้ย เชอร์รี่บ้านนี้สมาดกคักแท้ เชอร์รี่บ้านเพิ่นดกดกพี่น้อง ใส่เบิ่ง เชอร์รี่ดกมาก นี่ล่ะพี่น้อง กะพาย่างเลาะเบิ่ง บ้านสวยงามเนาะ แต่ละหลังพี่น้อง ดอกไม้ก็งาม หมู่บ้านเพิ่นแต่ละหลังสวยงาม ย่างอยู่หมดซอยก็บ่มีคนดอกพี่น้อง เขาเจ้าสิพักผ่อน นี่ ย่างอยู่หมดซอยก็บ่มีคน เบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดหม่องอันให้ลูกเล่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ โอ้ย ร่มรื่นดีบ่พี่น้องเจ้าว่า ร่มรื่นดีมาก ทางนี้ก็สิเป็นโรงพยาบาลเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นบ้านอีกหลังหนึ่ง นี่แหละพี่น้อง ก็พาย่างเบิ่งหมู่บ้านสวยๆ พอมีคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันเนาะค่ะ ว่าหันแดดเพิ่นอันนี้ค่ะ เดี๋ยวสิซูมบักแอปเปิลอันต้นนั้นให้เบิ่ง ดกดกพี่น้อง แอปเปิลบ้านเพิ่น นี่ แอปเปิลบ้านเพิ่นมันดก ซูมให้เบิ่ง บักเชอร์รี่กะดกพี่น้อง หมู่บ้านเขาจะเงียบมากเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ย่างตามสายทางเนาะพี่น้องเนาะ ย่างตามสายพานสายทาง พอพี่น้องได้เบิ่งนำ อันมือกล้องกะสั่นงอแงกงอแงกอยู่ นี่ล่ะพี่น้อง พาย่างเบิ่งว่าหมู่บ้านเขาเจ้าเงียบสงบดีคัก นี่ อันเชอร์รี่บ้านนี้ก็งามงามพี่น้อง เชอร์รี่ดก เดี๋ยวสิให้เบิ่งเชอร์รี่เนาะ เบิ่งเชอร์รี่บ้านเพิ่นดกดก พาย่างพี่น้อง พาย่างถ่ายรูปกลับไป นี่หมู่บ้าน สวยงามร่มรื่นดี ร่มรื่นดีพี่น้อง เฮาก็พอได้มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะ ได้มาสวีเดนพี่น้อง มาอยู่ 23 ปีแล้วล่ะค่ะ แต่กี้ก็บ่เฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังดอก ก็หัวก็มาเฮ็ด มาถ่ายให้พี่น้องได้เบิ่งประมาณ 3 ปีนี่ล่ะพี่น้องเฮ็ดคลิป ก็ไปถ่ายไทยแหน่ กับสวีเดนแหน่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้คือตอนนี้ก็ถ่ายหมู่บ้านสวยๆ ของชาวสวีเดนให้ดูค่ะ ก็บ่มีหยังมากมายดอกพี่น้อง คิดฮอดพี่น้อง เฮาก็ถ่ายไว้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเพิ่นส่วนมากเขาเจ้าสิบ่เฮ็ดกำแพง เพิ่นสิโชว์หน้าบ้านเนาะพี่น้อง เพิ่นสิโชว์หน้าบ้าน เฮาก็เบิ่งหน้าบ้านเพิ่นสวยๆ มีบ้านสวยเพิ่นก็ต้องโชว์เนาะพี่น้องเนาะ มีบ้านสวยก็ต้องโชว์ อันนี้คืออยู่เมืองตุข่อยเด้อพี่น้อง เมืองเวสเตโรสเนาะ บ้านข่อยก็สิเข้าได้สองทาง ทางพุ้นก็เข้าได้ ทางพี้ก็เข้าได้พี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็เงียบเงียบเลยนี่ นี่ ฝากข้ามทางก่อน รถสิเหยียบ รถก็บ่มีฮอดสิเหยียบพุ้นละพี่น้อง มันบ่ใครมีรถ นี่ ถนนเงียบ เงียบมิดอิดคิมอยู่ล่ะพี่น้อง เห็นนะพาพี่น้อง ซ้ำเฮาย่างออกกำลังกายนำกันล่ะพี่น้อง บางเทื่อข่อยก็ได้เบิ่งบ้านสวยๆ ข่อยก็มีความสุขเด้อพี่น้อง ได้ดูบ้านสวยๆ ก็มีความสุข นี่ ได้ย่างเลาะได้ย่างเบิ่งก็มีความสุขดีพี่น้อง ก็ให้พี่น้องได้เบิ่งนำ ตะกี้สิเว้าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็สิเก็บหญ้าเอ็นยืดจังซี่ล่ะพี่น้อง หญ้าเอ็นยืดแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เก็บหญ้าเอ็นยืดแบบนี้ล่ะพี่น้อง ที่ไปปลูกเมืองไทย ที่ได้ไปแพร่อยู่เมืองไทยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือ เอาไปปลูกไว้เมืองไทยแล้วก็มีพันธุ์อยู่เมืองไทยแล้ว เฮาก็บ่ได้เก็บหลายเทื่อเนาะพี่น้องเนาะ นี่เห็นไหมคะ หมู่บ้านชาวสวีเดน อู้ ถ่ายหม่องใดก็งามไปหมดพี่น้อง อุ้ย ย่างเกือบเป็นส้นรถเพิ่น แหม มึง น้ำเนี่ยใส่บึ้มบึ้มเลย นี่พี่น้อง เฮาก็ย่างมาเส้นทางนี่ก่อนสิไปฮอดบ้านข่อยเนาะ เดี๋ยวข่อยก็สิถ่ายบ้านข่อยให้เบิ่งว่า บ้านข่อยอยู่หม่องใดจุดใดเนาะพี่น้องเนาะ บ้านเขาเจ้าก็สะอาดสะ นี่ ก็พอได้เบิ่งพี่น้องก็พอได้เบิ่ง คันเฮาบ่ถ่ายเฮาก็บ่ได้ฮู้ว่า บ้านเขาเจ้าสะอาดสวยงามขนาดไหนเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้บ้านหลังนี้ผู้เฒ่าอยู่เด้อพี่น้อง เพิ่นอาจสิเสียไปแล้ว 3 ปีแล้วเนาะที่ข่อยบ่ได้มาเมืองสวีเดนเนาะพี่น้องเนาะ บัดนี้ก็พาพี่น้องย่างถ่ายเบิ่ง อันนี้สิลงช่อง madam mem sweden เด้อพี่น้อง ช่องนี้สิลงช่อง madam mem sweden ก็ลงให้พี่น้องได้เบิ่งบ้านสวยๆงามๆ นี่ รถอันนี้เนาะพี่น้องเนาะเขาเจ้าก็สิเซามา ก็สิพาโอ้ย ก็สิพายางลัดกะย่านบอกอัน ตัวทากไหมพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ เบิ่งบ้านหลังนั้นก็สวย เดี๋ยวสิพาไปสัมภาษณ์มาดามเจี๊ยบว่าเพิ่นอยู่เมืองสวีเดน เพิ่นเฮ็ดหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นบอกว่าเสร็จแล้วเพิ่นน่ะ นี่ถ่ายบริเวณนี่บริเวณใกล้เฮียนข่อยเนาะพี่น้องเนาะ ตะกี้ข่อยก็มีบ้านลอดหูดจังซี่ล่ะพี่น้องลอดหูดหมายความว่าบ้าน เท่าเฮาเด้อพี่น้องติดกัน อันนี้เขาเอิ้นลอดหูด บัดนี้ลูกเต้าใหญ่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ ลูกเต้าใหญ่แล้ว ก็อยู่สองเฒ่าตายายก็มาอยู่อพาร์ตเมนต์เนาะเขาเอิ้นภาษาสวีเดนเอิ้น lägenhet เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ข่อยอยู่ชั้น 3เด้อพี่น้องแต่ข่อยอยู่สองชั้น ก็สิมีชั้นลอยนำอันนี้ล่ะคือ หมู่บ้านข่อยอยู่ ตึกข่อยอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตึกข่อยอยู่เพิ่นก็ มีอยู่หลายหม่องพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดไอ้ สนามหญ้างามงามดอกพี่น้อง สนามหญ้าก็งามเขาเจ้าสิมี ส่วนกลางส่วนหยัง ดูนกตัวนั้น เพิ่นว่าให้เห็นแล้วนก <laughs> สนามหญ้าเพิ่นงามพี่น้อง นี่ถ่ายใกล้ๆเลยเบิ่งนกตัวนั้น มันแล่นตุลุยตุลุยอยู่นั่นเห็นไหม <laughs> นกสวยงาม สองตัวด้วยพี่น้อง สองตัวเพิ่นออกมาหาเล่น เพิ่นออกมาหาเล่นนั่นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็สิเป็นโอรสซ่าของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็สิเป็นสนามหญ้า บางเทื่อเห็ดก็ออกแถวนี้เด้อพี่น้อง กันซุ่มๆ นี่ฝนหัวก็ตกแล้ว อันนี้เขาเอิ้นผักสะเดาฝรั่งเนาะ ไอ้คนไทยเขาเจ้าก็กินเนาะพี่น้องเนาะ มันก็คือผักกะเดาแหละ ขมๆ คือกันพี่น้อง นี่ แต่ว่ากินแล้วเป็นยาระบายเด้อพี่น้อง ผู้ธาตุบ่ดีก็ขี้แตก ผู้ธาตุดีก็เป็นยาระบายเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็ทางไปเอารถ ทางไปเอารถ อันข้างนั้นก็สิเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพิ่นก็สิหลายหมู่บ้านเด้อพี่น้อง นี่ ก็พาพี่น้องนั่งย่างเบิ่งว่า หมู่บ้านของเขาสวยงามมาก ให้ข่อยเว้าอีสานซะเนาะพี่น้องเนาะ ข่อยก็เว้าไทยบ่คล่อง ภาคอีสานไปเนาะพี่น้องเนาะ ก็ฝากแหน่เด้อพี่น้อง ภาษาไทยก็เว้านิดหน่อย ภาษาสวีเดนก็เว้านิดหน่อย ปนเปกันไปเนาะค่ะ เสียงหยังล่ะ ปนเปกันไปพี่น้อง นี่ หญ้าบ้านเพิ่นก็งามงามพี่น้อง หญ้าเพิ่นงามอยู่ นั่นล่ะพี่น้อง ถ่ายให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ